เขาไม่ใช่นักเตะที่เติบโตในสถาบันลูกหนังชื่อดัง เขาไม่เคยได้รับการยกย่องเท่าพวกซูเปอร์สตาร์ แต่วันนี้ชื่อของเขาถูกพูดถึงในทุกหน้าหนังสือพิมพ์กีฬา นี่คือเรื่องราวของ Viktor Gyokeres หนึ่งในกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรปตอนนี้ Viktor Gyokeres เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน เขาเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลกับทีมเล็กๆ ที่ชื่อ ไอ เอฟ เค อัสพุตเดนเทลัส ก่อนจะย้ายไปเข้าสู่ระบบเยาวชนของบรอมาปอดคานาหนึ่งในอะคาเดมีที่ผลิตนักเตะเยาวชนชื่อดังของสวีเดน ด้วยส่วนสูง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตร และความเร็วที่น่าทึ่ง เขาใช้เวลาไม่นานก็แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของบรอมาปอดคานา ยิงไปถึง ยี่สิบ ประตูใน ห้าสิบหก นัด และมีบทบาทสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูง ปี สองพันสิบแปด ความฝันของ Viktor Gyokeres ขยับเข้าใกล้ความจริง เขาเซ็นสัญญากับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน แม้จะไม่ได้โอกาสมากในทีมชุดใหญ่ แต่เขาได้พัฒนาฝีเท้าผ่านการยืมตัว เขาถูกปล่อยไปเล่นกับทีมซังเปาลีในเยอรมนี จากนั้นย้ายมาสวอนซีซิตี้ในอังกฤษ และในที่สุดก็ลงเอยกับโครเวนที่ทีมในแชมเปี้ยนชิพ ที่นี่เองที่เขาเริ่มเปล่งประกายอย่างแท้จริง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เขายิงไป สิบเจ็ด ประตูในลีก ฤดูกาลถัดมายิงเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง ประตูจาก ห้าสิบ นัดกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลสกายบลูส์ ปี สองพันยี่สิบสาม Sporting ซี พี ยอดทีมจากโปรตุเกส คว้าตัว Viktor Gyokeres ไปร่วมทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร หลายคนสงสัยว่าเขาจะไปรอดในลีกยุโรปหรือไม่ แต่เขาตอบทุกเสียงวิจารณ์ด้วยประตู เพียงฤดูกาลแรกในลีกโปรตุเกสเขากลายเป็นกองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีม ยิงรวม สี่สิบสาม ประตูจาก ห้าสิบ นัดพาสปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คว้ารางวัลบัลลงดอร์ดาวซัลโวลีกโปรตุเกส ในฤดูกาลถัดมาเขายิงอีก สามสิบเก้า ประตูรวมทุกรายการ และขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ถูกจับตามองที่สุดในยุโรป Viktor Gyokeres รับใช้ทีมชาติสวีเดนมาตั้งแต่รุ่น ยู สิบเก้า และขึ้นชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน เขาลงสนามไปแล้วกว่า ยี่สิบหก นัดยิงได้ สิบห้า ประตู แม้สวีเดนจะพลาดตั๋วไปบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่ Viktor Gyokeres ยังคงเป็นความหวังสำคัญของทีม โดยเฉพาะการลุยรอบคัดเลือกยูโรและฟุตบอลโลกในอนาคต ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า Viktor Gyokeres กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล รายงานข่าวระบุว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอเกือบ หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโร พร้อมโบนัสอีก สิบ ล้าน เพื่อคว้าตัวกองหน้ารายนี้ไปเสริมแนวรุก อย่างไรก็ตามดีลยังไม่ปิดง่ายๆ เพราะติดเรื่องเงื่อนไขโบนัส และเอเย่นที่เรียกค่านายหน้าสูง Viktor Gyokeres เองตัดสินใจไม่กลับไปซ้อมกับสปอร์ติ้ง จนถูกลงโทษจากต้นสังกัด และสถานการณ์กำลังเดือดสุดๆ จากเด็กชายในสวีเดนผู้ไม่มีใครรู้จัก วันนี้ Viktor Gyokeres คือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรป ไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถ แต่คือความพยายามความอดทน และแรงศรัทธาในความฝันของตัวเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของ Viktor Gyokeres อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่า คุณอยากให้เราทำประวัติของนักเตะคนไหนต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ